นมัสการครับอาจารย์ครับนมัสัการครับ
นมัสการคร บ
สาธุสาธุ
เปลี่ยนใดเรื่องเลขเรื่องเบอร์เฮาอาจารย์ มีการนิมิตซ้ำนิมิตฝันเปลี่ยนตะมันใจว่ามีการเปลี่ยนแปลงบ่ตัวเลขตั้งแต่อ่า ได้มาข้าวแรกมาตั้งแต่ตองวดมานี่เมื่อฮอดเมื่อนี้เป็นใดมีการเปลี่ยนแปลงเลยบ่ครับ
ครับ มีอยู่ขึ้นหนึ่งอยู่ ว่าฝันว่า ไปลงไป ยามบ้านบ้านเก่า
ลงพยายามบ้านเก่า
บ้านบ้านไม่ออกเก่านะ
โอ้บ้านไม่ออกเก่าโอ้ลง
บ้านนี้ เขาเจ้าเลยถามว่าเอาแม่นผู้ใดมานำมันมันอีกว่าท่านกับคนผู้เก่ามันนั่นเด้เพิ่นว่าท่าน
อืม
มันว่าผมแต่ว่าผมเสียงเลยซุมนี่ล่ะ
ครับ
บ่ออกจักเที่ยอยู่ผมบ่นอนตลอด
ครับผม
บัดนี้เพิ่นถามว่าผู้ผู้ใดมานำมันอีกกับผู้เก่าอันมันนั่นเด้ผู้มันมาตะกี้เด้ว่าท่าน
ครับผม
แม่นอยู่บ่ว่าท่านเห็นเห็นเห็นเบิดทุกคนเด้
ครับ
ในความฝัน
ครับ
เห็นพ่อเฒ่า กับน้องเขยกับหยังเห็นเบิดตัววันผมก็มั่นใจว่าเลขซุมนี่ล่ะ
ครับผม
เลขเก่าซุมนี่ผมฝันนี่ล่ะ
อืม
บาดนี้ก็บ่มิดเลยบาดนี้ตะตะพุ่นล่ะ
ตั้งแต่ปล่อยตองวดมาหลังคืนนั้นมากับว่าฝัน
ครับฝันว่าฝันว่าแบบไปลงไปทาง เนี่ยบ้านแม่ออกเก่าพุ่นล่ะ
ครับบ้านไม่ออกเก่า
ทางอยู่สูงพุ่น
สมัยแต่ยังบ่ทันบวชเนาะอาจารย์เนาะ
งานเพิ่นก็เลยถาม ถามไม่ออกว่าเอาแม่นผู้ใดมานำมันอีกว่าท่านเอาผู้เก่าอันมันนั่นเด้ผู้เคย ผู้มันเคยมาตะกี้เด้ว่าท่าน ผมก็ว่าผมก็เสียงเรียกซุมนี่ล่ะ แล้วก็เรียกเรียกอยู่แล้วล่ะ
โอ้เปลี่ยนสั้นว่าที่อาจารย์
ตรงนี้ล่ะมันเข้าตรงล่ะ
แล้วบัดนี้คันเป็นลักษณะนี่มีอาจารย์พอมีตัวเน้นบ่ขึ้นมักตัวใดเป็นพิเศษบ่บัดนี้สำหรับคลิปนี้ก็ได้
มันก็สินี่แหล้วที่ เสียงไว้ซุมนี่แหล้ว
ได้ไรอาจารย์
บ่ นี่แหล้ว เจ็ดนี่ล่ะเจ็ดศูนย์สี่นี่ล่ะ
เดี๋ยวเด้อบัดนี้เด้ออาจารย์เพราะอาจารย์ ให้มาตองวด ให้มาตองวดนี่มีเด็กเบิ่งเด้อตัวเด้ออาจารย์
มันบ่บ่ได้เพี้ยนเลยนี่ล่ะมัก นี่ล่ะ
ให้มาตองวดมีเลขอยู่สี่หางเนาะ
ครับ
ก่อนสิมาฝันว่าไปบ้าน อ่าไปบ้านเก่าหายไม่ออก
แม่น
ไปบ้านไม่ออกเก่าวันเถอะ
บ้านมีหอเก่าทางยโส
ครับผมครับ ก็มี
นี่ล่ะ
หกศูนย์สี่ หกเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดศูนย์สี่แล้วก็มีหกเจ็ดศูนย์ คันโดยโดย ส่วนตัวอาจารย์แล้วเนี่ยคันฝันลักษณะนั้นเนี่ยอาจารย์คิดว่าสิเน้นตัวใดบัดนี้
มันนี่ล่ะ ตัวนี้ครับตัวตัวตัวบนนั่นล่ะ สองตัวนี่ล่ะ
เจ็ดศูนย์สี่นี่ครับหกศูนย์สี่นี่บ่อาจารย์
แม่น
มักบ่หกเจ็ดศูนย์ตัวเก่าเด้ บ้านบ้านทั้งเก่าเด้
ก็มีส่วนอยู่เพราะว่ามัน เลขมันสี่ศูนย์อยู่แล้ว
ครับ
ย่าแตตัวเก่านี่ล่ะเดี๋ยวนี้
ครับเอาเขียนไว้นะสันเอา
มันสิมันสิเปลี่ยน
เขียนไว้นะ
มันสิเปลี่ยนตัวหนึ่งอยู่
ครับมันจะเปลี่ยนตัวหนึ่งอยู่เนาะ
แม่นทัก
คิดว่าจะเปลี่ยนตัวใดล่ะอาจารย์ ความมักว่าคิดว่าคิดว่า
ก็สิบ่เปลี่ยนแปดจากจากแปดสิบ่เป็นหกหรือเจ็ดไปจังซั่นบ่
โอ
เพราะว่าเลขอยู่อันนั้นมันมีอยู่แหม
้
เลขประจำวันผมแหม
ครับ
บ่ คันบ่เจ็ดมาก็หกนั่นล่ะมันสิเปลี่ยนนี่ล่ะ
อืมครับผม
อืมที่ทุนทุนคิดไว้นะ
นี่เนาะ
นี่ล่ะ เขาอยู่แล้ว
คิดว่าสิเข้าแน่นอนงวดนี้เนาะอาจารย์เนาะ
เขา
เอากันฟันจังที่จะเก้าอาจารย์ว่าเลขเข้าแล้วหลังจากงวดวันหนึ่งนี่ก็เข้าสามตัวโตดอ่า
วันนี้ที่พี่
งวดวันหนึ่งเฮงสองหางตัวเนาะ
สองหางเสือ
สองสองชุด เลขสามตัวสองชุดแตกเลย แล้วงวดนี้ก็หนาแนมมันต่อไปน่าสนใจเด้อล่ะสำหรับงวดนี้ก็ได้
ซื้อ ซื้อลอตเตอรี่สองแผงนี่ล่ะมื้อนั้น มักมักมักตัวนี้ล่ะเลยอั่นว่าอั่นพอดีมาเห็นออกดี
อืม หลายงวดละผ่านมากก็ได้เอาเลขสองตัวเด้
เขา
เลขสองตัวเออเออต้องงวดละมาไทยเพราะมันเป็นเลขชุดเก่าอยู่เป็นเลขตัวเดียวเก่าอยู่
เออแบบนี้ล่ะ บ่เคยเปลี่ยน
เอาอาจารย์ อืม
กลายเป็นมันต้องมีล่ะตัวเก่าเพราะว่าฝันบ่เคยไปจักเที่ยแหม
หลังจากจากมาหลายปีดีดักก็บ่เคยไปยักเทียมีฝัน
บ่เคยไป
ว่าได้กลับไปหม่องเก่าที่
มี มีฝันว่าได้กลับไปหม้องเก่าก็ไปเขาเจ้าก็ถามอยู่
ครับ
มันพูดมันว่า มันมันเอาผู้ใดมาว่าซั่นมันก็ผู้เก่ามานั่นเด้
ครับ
พันมาแต่กี้เด้อว่าซั่นเอ้าเรื่องมันคืออยู่แล้วตัวนี่ว่า
ครับผม เลขแม่นแล้วที่
แม่นบ่นั่นจักเที่ยเด้ คันฝันจังซี่อีกพุ่นล่ะบัดนี้รอๆวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบพุ่นล่ะมันเป๊ะเลยบัดนี้
อืม
ก็เคยฝันจังซั่นเด้
เอาง่ายว่าอาจารย์นี่ เข้ามาไอ้กับหม่องเก่าอาจารย์นี่คือเลขที่ปล่อยออกมาแล้วนี่ที่ถือแล้วคือเลขเก่าที่ปล่อยไว้นี่ถือแล้ววันต่อไป
แม่น
อ่า
แต่มันถูกกลับพลิกหน้าพลิกหลังอยู่เดี๋ยวนี้เรื่อง
ครับผมแต่ว่าถ้าเป็นผมคิดเนาะถ้าเป็นผมคิดผมคิดว่าเลขสิวนอยู่กับตัวเก่า
ผมมั่นใจอยู่ นะ
หมายถึงว่างวดงวดวันหนึ่งนี่เลขออกหยังล่ะ
ศูนย์เจ็ด
อ่าศูนย์เจ็ดกับหยัง
แปดเนาะ
กับเก้าสอง
เก้าสองนี่ล่ะ
กับเก้าสองนี่ละที่วนอยู่ในเลขตาม
นี่ล่ะ
นี่ละ
เวียนอยู่นี่ล่ะอืม
หกศูนย์แปดศูนย์เจ็ดอีหยังยังที่ละก็ที่วนอยู่นี่บ่นี่จังได แต่ว่าก็ในส่วนของเลขอาจารย์ก็มีอยู่ที่ล่ะเนาะ
นี่เขาอยู่
มีอยู่ อาจารย์เขียนไว้ก็มีหกศูนย์สี่หกเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดศูนย์สี่แล้วก็หกเจ็ดศูนย์ สิเปลี่ยนแต่ตัวหน้าออกหกเจ็ดศูนย์ซะก็บ่จักแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ย่านอยู่ ย่านอยู่ ผมกับเก่าเด้
อืมวันนี้ก็สิเอาโต๊ดคือเก่าสามตัวแตกคือเก่าเนาะอาจารย์เนาะโอ้
ครับครับครับนั่นล่ะอย่างนึงก็ตรงเป๊ะแล้วบัดนี้
นั่นเห็นบ่
บ่เทียตรงเป๊ะแตกอีกว่า ผมบ่แน่แล้ว
สิไปอยู่ไสเนาะอาจารย์บัดนี้ย่านได้อยู่ในป่าอ้อยพุ่นอยู่ดอกเด้อ YouTube สิมานำหาเนาะ
ได้บ่อ้อยบ่แล้ว ได้ถือกินยานี่จังได๋บ่ไปได้ที่สุดแล้ว
<laughs>
เพราะมันเคยฝันบ่เหมือนทุกเที่ยเดะ
อืม
บ่ฝันบ่บ่ เพิ่นบ่เปลี่ยนความเดะคันอยู่ก็อยู่เลย
ครับ
คันเป๊ะก็คือเป๊ะ
เคยฝันลักษณะนี้บ่บัดอาจารย์
เคยอยู่เดะ
ฝันฝันคือไปหม่องเก่าไปบ้านเก่าเห็นของเก่าจังซี้
เคย ครับ คนไปคนมานี่ล่ะ มันหลายเที่ยแล้วผมฝันนี่ถ้าฝันว่าอยู่กุดนี่อู้ หลายงวดแล้วเดะเขาเจ้ามานำเอาอยู่
โอ
ต้มส้มพ้อเพิ่นมาเอาถามบ่นำอยู่ก็ปล่อยก็ถืออยู่เดะล่ะ
ครับ
ถาม
ตั้งแต่ผัดมาอยู่กุฏนี่ให้ว่าฝันเป็นเลขเป็นเบอร์เนาะอาจารย์เนาะ
ได้ดีอยู่บ่คือทางหุ่นทางหุ่นมันบ่สงบ
อืมแต่ว่าอาจารย์ย้ายกุฏมาจากทั้งพุ่นเนาะ
ย้ายคุณมาจากนี่มาอยู่นี่ก็
แต่ก็มาอยู่กุฏนี่โอ้กุฏนี่ ภูมิภูมิเพิ่นสิอยู่แถวนี้ก็บ่จักแล้วเนาะ
ดีอยู่ เพิ่นก็บอกดีอยู่
บอก
อืม
อืม
จับที่หา
นี่แหละ
เห็นนี่ยังก็ก็แก๊กแก๊กมุมมุมมุมไม้บ่ล่ะอาจารย์
บ่ว่าบ่มีหยัง
บ่เห็นหยัง
คือเราเวลานั้นเราทำวัดทำวาเพิ่นแล้วก็จาดน้ำก็นอนแล้วมีฝันดีเด้อล่ะ
ครับ
คันเป๊ะก็เป๊ะเลย
ครับ
สิบ่ได้รอๆพุ่นล่ะบัดนี้เด้อหลวงพ่อเด้อบัดนี้
ไม่เลข
โค้งโค้งสุดท้าย
เลข
โค้ง
บ่อาจารย์
คักอยู่ดิ
สุดท้าย
เลขถือว่าเลขเลขคักอยู่ดิ เลข ที่ หางเน้นก็มีอยู่สองหางเนาะงวดบางนึงก็เน้นสองหาง
สองหางบ่
แม่นค่ะ
อ่า
บ่ก็ตัวนี้กับตัวนี้เด้อเขานี่ล่ะ
ครับนี่บ่ระหว่างสองตัวนี่บ่
สุดสองสองตัวนี่ล่ะ
โอ้นั่น
ผมมั่นใจอยู่
ครับ
เพราะว่าเลขอยู่ประจำวันมันมันมีเบิดไหม
อืมเพราะ
ผมสิ คัดออกมาเลยเลขสี่คู่
พอดีไปเข้ากับประจำบ้านพอดีเนาะ
ครับ กับเลขสองตัวนี่นั่นล่ะ
ที่ไปที่มาของเด็กนี่อาจารย์ก็บ่บอกว่ามาจังไดดอกให้ว่าเอาแต่ตัวเลขไปนี่ละผู้มากก็ค่อย
อืมอืม
อ่าชอบกระจัดขัดขพานไปรถอืม
นี่นี่เป็นงวดที่หารบ่ค่ะอาจารย์
มาหลาย
คันเขางวดนี้งวดที่ห้าเด้
งวดที่ห้า
อืม
อืม
คันเขางวดนี้งวดที่ห้าวันต่อไปเฉพาะแตกสามตัวเด้
ค่ะ
แตกสามตัวได้มาทุกงวด อ่าแต่ว่ามันหังโตดตัวละออกโตด
แม่นออกตะโตด
อืมออกโตด แต่ว่าก็ผู้สับเปลี่ยนเนาะผู้สับเปลี่ยนก็จะได้ตัวตรงกับว่าจักแล้วนะ
อืม
อืม
วิ่นเอา
อืมไปวิ่นเอา
ผม
แต่ว่าสองตัวเลขอยู่ในชุดนี้ เขาแน่นอนอาจารย์คือว่างวดนี้เนาะ
เขา เขาอยู่
อืม
บ่พลาดดอก
ครับ
บ่สองตัวก็สามตัวทั้งเผลอๆก็สิทั้งบนทั้งล่างเด้อ
นั่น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 
อืม
มองนี่ละนาสนใจป่ะนี่อันทั้งบนทั้งล่างนี่ละนาสนใจแห้งแล้ว
อืม นั่นแหล้ว
อืม
เลขประจำวันมัน ติดอยู่แล้วศูนย์ก็มีอยู่
ครับ
ศูนย์มาอีก
แต่ว่าสองตัวนี้
ศูนย์มาอีก
แห้งมั่นใจครับกันว่าแค่สองตัวมันว่าอาจารย์
สี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่เลข
กันสองตัว
ครับ
โอ้อาจารย์มั่นใจสี่ศูนย์ศูนย์สี่
สี่ศูนย์ศูนย์สี่เนี่ย
แล้วก็ศูนย์เก้าแปดศูนย์นี่เป็นยังไงสัน
ก็ตรงอยู่
เนาะ
สามตัวนี่ล่ะอยู่ในนี่ล่ะ
เอาง่ายๆว่าตัวนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น
แม่น นี่ละชุดเก่านี่ละ
ถ้าเบิ่งมือสุดท้ายเนาะอาจารย์
มามาโค้งสุดท้ายเดี๋ยว เดี๋ยวคนนั้นบอก ช่วงสุดท้ายพุ่นแล้วมันต้องเป๊ะๆเลยบัดนี้
เอาจากวันที่เท่าไหร่อาจารย์
ประมาณที่ ยี่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี่ล่ะมาโหลด
อ่าประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ว่าประมาณนี่ล่ะ โค้งสุดท้าย
อันนี้ให้เขียนเพิ่มไปนำบ่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี่
อืม ว่าแล้ว บอกหมวกมือซื่อ
ว่า
ต้องมาโค้งสุดท้ายพุ่นล่ะบัดนี้เป๊ะเลยครับผมสินั่นดอก
หาแต่โค้งสุดท้ายก็
บ่บ่เปลี่ยนแปลงดอกนี่แหละ
ทะเลาะเบิ่งเนาะโค้งสุดท้ายก็ทะเลาะเบิ่ง
ครับ
อืมอันนี้ก็รบกวนอาจารย์ซ้ำนี่ท่านแล้วสัน
สาธุครับสาธุนี่แหละ
ตัวเลขตัวเบอร์ก็สิพอได้อ้าวขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมครับ
สาธุสาธุ ผมต้น